ดีค่ะ
สวัสดีครับ
บางดนหยาดก่อนอื่นขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้เพื่อเป็นเคสกรณีศึกษาให้กับทุกๆท่านนะคะอ่าแนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อดนยาครับ อยู่จังหวัดสตูล
อืมค่ะ
บ้านควนโดน
ค่ะ
อำเภอ
อ๋อค่ะแล้วก่อนหน้าที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าอ่า product ของ ดี เอ็ม ไอ ตอนนี้ค่ะมีปัญหาสุขภาพหรือว่ามีปัญหาด้านใดมาไหมคะ
ปัญหาสุขภาพ มันเป็นแผลในกระเพาะ พอใช้ไปใช้ไป หมดขวดพอดี แผลในกระเพาะหาย
อืม
นะ ถึงกับออกสเปรย์ออกสเปรย์เกี่ยวกับเรื่องโควิดอ่ะ
ค่ะ
ใช้ดี
อืม
เวลาไอขึ้นมาเนี่ย ไอมันออก
อืมค่ะ
มาใช้ออกสเปรย์
ค่ะ
ถึงก็ดีขึ้น
ค่ะ
ลูกๆก็มาจากโคราชก็ดีขึ้น
อืมและตอนนี้ยังมีการรับประทาน
วันละ
รับประทานอยู่ใช่ไหมคะตัวนี้
รับประทานอยู่วันละสองหลอดสองหลอด
ค่ะ สองหลอดเลยเหรอคะเอ่อหมายถึงว่าทานทีเดียวสองหลอดกับน้ำหรือว่า
ไม่ไม่ วันทีละหลอดทีละหลอดวันสองวัน วันนึงสองหลอด
อืม วันหนึ่งสองหลอดนะคะช่วงไหนคะเช้ากับเย็นนะคะ
เช้าเย็น เช้าเย็นก่อนอาหาร
อ๋อค่ะแล้วณปัจจุบันนี้ดีขึ้นไหมคะอาการ
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
สุขภาพก็ดีขึ้น แบบเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระเป็นเกลื้อนก็หาย
อืมค่ะ
เอาเอาน้ำแบบเดียวนี่แหละเอาไปทา
ค่ะ ทาด้วย
ทาด้วย ทั้งกินทั้งทา
อืมของบางดงหยาดคือวิธีใช้ก็คือรับประทานด้วยแล้วก็ทาด้วยเพราะมีปัญหาในส่วนของโรคผิวหนังด้วยใช่ไหมคะ
ทาด้วย นะโรคผิวหนังด้วย
อืม
ริดสีดวงก็ได้
ค่ะ
อืมเป็นเป็นฝีก็หาย
อืม
เป็นฝีวันนั้นหลานเป็นฝีที่หน้าผาก
อ๋อค่ะ
ลูกลูกโตนะแบบ
ค่ะ
หลายหัวนะ เรามาใช้ตัวนี้ใช้ผ้าอนามัยแล้วก็
ค่ะ
ทานี้ก่อนถึงกับผ้าอนามัยแตะ แผ่นกลางนะแผ่นกลาง
อืม ค่ะ
แผ่นมามาน้อย
ค่ะ
เอานั้นแปะหนึ่งแผ่น พอแผ่นที่สองก็มันมันดูดหนองออกหมด
อืม
จากนั้นก็หายเลยตอนนี้สดชื่นหล่อเหมือนเดิมเลย
อืม อ๋อค่ะเรียก
หล่อกว่าเดิมนะ
ค่ะเรียกได้ว่าตัวเองใช้แล้วก็ให้กับคนในครอบครัวใช้ด้วยนะคะในผลิตภัณฑ์ที่เป็นดีโพรโพลิสแล้วก็แผ่นอนามัยที่เป็นแผ่นอนามัยปุ้ยเฟยของเราเพราะตัวเนี้ยไม่ใช่ผ้าอนามัยปกติเป็นแผ่นอนามัยเพื่อสุขภาพเพราะเขามีไอออนชิปที่เป็นประจุลบนะคะไม่ใช่ผ้าอนามัยที่มีในท้องตลาดนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าศักยภาพจะไม่เหมือนกับผ้าอนามัยธรรมดา
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ นะ เพื่อสุขภาพ ไม่เหมือนไม่เหมือน
เรียกได้ว่าตอนนี้คนในครอบครัวก็ happy แล้วก็ตัวบางดนหยาดเองก็สุขภาพดีขึ้นมากเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยกับรีวิวเพื่อเป็นเคสกรณีศึกษาให้กับทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
แฮปปี้ ดีขึ้นมาก สวัสดีครับ